ช่วยไอ้นี้ทำหลังคาจะให้ลูกชายมามาทำให้ช่วยปู่นะ
อืม
อ่าแม่ก็ ก็จะช่วยปู่อย่างนี้ จนจนสิ้นลมหายใจว่างั้นเถอะ
ครับ
ถ้า
อืม
ครับโอ้สาธุ
บางทีถ้า ถ้าถ้าย่านะ
สังขารจนสังขารมาบ่ไหว
ถ้าย่าลมหายใจจากแล้วก็จะแบ่งกระดูกมาไว้ที่นี่นะ
ครับ เออเออ
ค่ะ
จริงๆ อันนี้พูดจริงนะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ปฏิญาณ
จ้ะ
เอา
ตนแล้วว่าย่าจะทำทำให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมสาธุยาสาธุ
อืมสาธุสาธุ
เข้า
ค่ะ
ยาเออ
แล้วนี่
อืม
เพิ่นเข้าแล้วเด้นี่
ค่ะโอ้ม่นต์นะยาเด้
เออเอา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 
เอาเพิ่นเว้าน้ำเพิ่นไหม้
อยายาม่นต์เด อค่ะยาเด้อ
เพิ่นลุกบ่แล้ว
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เพิ่นลุกบ่แล้วเพิ่นลุกบ่
อนุโมทนาสาธุบุญน้ำยานี่ละอันไหนก็ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ กับโปรด
เนาะ
ยาเอ้ยบอกเพิ่นเด้อว่าจังไดจังไดก็
ภัยลูกหลานเด้อยาเด้อค่ะ
อืม
บอกเพิ่นเด้อยา
ค่ะ อืม
มีโชคมีลาภมาฝากลูกหลานได้บ่
มาก็มาไก่เอาให้ยาก็ได้มาแต่ศรีสะเกษมาวันนี้ไหม
อืม อืมอืม
บ่ได้โชคได้ลาภมาฝากลูกหลาน
สาธุนะยาเด้อค่ะ
บอกถามเพิ่นไหม
อืม
นี่เด้อโชคลาภยาให้แล้ว
ยาเป็นจังไดเนาะ
ตัวนี้ย่าเพิ่นมาสัมผัสแล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
คันว่าเพิ่นมาแล้วบ่อยากยังบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นดีใจเพิ่นจะร้องไห้ เพิ่นจัง
อืม
อืม
สี่นะเพิ่นบางทีเพิ่นย่านาคีเพิ่นจะแบบว่าคนที่พูดไพเราะ
อ๋อ
แล้วก็จะพูดกับลูกกับหลานนี่มีสิริมงคล
ค่ะ
เพิ่นเว้าเพิ่นอ่อนน้อมถ่อมโตนะเพิ่น
อืม
อืม
สายญาณเพิ่นเป็นจังสันบ่แม่นมาปึ๊บจังสี่โอหังกับลูกกับเต้า
ค่ะ
มีแต่ความเมตตาเวทนาลูกหลานเอ้ยลำบากตากตำอืม กรรมพวกมนุษย์ทั้งหลายกรรมเพราะอะไรกรรมเพราะว่าหนี้สินที่เรากำไว้ เราไม่ปล่อยวางสักทีแม่นบอ
ค่ะ ค่ะยา
อืม ที่พาฝันมาก็เพื่อหนี้สินนี่แหละ เราจะปล่อยวาง
ค่ะ
อย่าไปกำมันไว้เลย
อืม
อืม อันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
ก็ขอฝากฟัง FC ทุกคน ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดดีทำดีแล้วขอให้มั่งมีสีสุข อยากได้อะไรก็ขอได้ <coughs> ตั้งใจแล้วก็อธิษฐานรำลึกถึงครูบาอาจารย์ก็ปู่ย่าตายายที่วัดดอนป่ากล้วย ปูเพชรรุ่งไฟปุรศรีตาไฟพระพี่นาคอัครราชย่านาคีทุกทุกพระองค์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขอให้นะ <coughs> สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจนเปิดที่เปิดทางเปิดบารมีให้ลูกทุกคนจงเจริญรุ่งเรืองด้วยเธอเจ้าค่ะสา
สาธุ
สาธุสาธุ
ยาบ่มีหยังยาเป็นคนธรรมดา อืม เป็นธรรมเขียนสามเก้าห้า อันนี้คือเดี๋ยวย่าจะปล่อยให้นะเอามาปาก
สาม เก้า อ๋อค่ะ
ครับผม
กามาเดี๋ยวย่าจะเขียน
เราบอกเอามีจิกให้ยาเนี่ยมันค่อยตัวใหญ่นี่ยามีจิก เอาสีแดงบ่ยาคือสีน้ำเงิน
อีกอันจังออก
เอาสีนี้ก็ได้จ้ะ
เออเอาเอา
แต่แต่งวดนี้ย่าชอบตัวนี้ชอบมาก ที่เราชอบที่ตำหนักของย่าย่าก็บนวานสารเก้ากับปู่กับย่าตอนที่จะเดินทางมาย่าบอกว่าถ้าถ้าบุญบารมีของลูกได้ตัวนี้
อืม
ลูกจะได้มาสร้างบุญบารมีกับปู่กับย่า จะสารจะสร้างต่อไป แต่อันนี้ชอบมากที่สุดก็คือ เก้าห้า อันนี้เก้าห้าย่าชอบ
อืม
นี่
อันเป็นบนเป็นล่างจังไหนล่ะย่าดอกไม้สวรรค์เนี่ย
อันนี้ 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 อันนี้ล่างย่าคิดว่ามันออกล่างนะ เอาเราไปคิดเจารณาดู
อ่าเพิ่นเด้อย่าได้ให้ไทยลงใส่กล้องนะนี่ให้ว่างไว้ มันค่อยเดี๋ยวเห็น
นั่นแหละ
อืมนี่เอ้าผู้ใดเขียนสันที่แรกคือเขียนเก้าสามหาสัญญา
ไปพรนี่แหละ
ไม่รู้ย่าไม่ได้เขียน
เออ
บอกโอ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
้ อันนี้คือเขียนผิดเด้อแอดมินเขียนผิดนะครับเด้อ
อืมอืม
อันนี้ของย่าเขียนเองจ้ะ
อืมอืมเอา
ครับผมที่กิ่งลายมือยาก็คือเก้าหาเป็นตัวเด่น อันนี้มีบทมีลางบ่ยา
อันนี้ล่างค่ะ
อืม
อันนี้ล่าง
สามเจ็ดกับหนึ่งหกคือลางเนาะ
จ้ะ
เก้าหากับสามเก้าหานี่เป็นบทเนาะยาเนาะ
จ้ะ
อืมผู้ใดซุมหยังมาบัดนี่
นั่น
อืม
เอาไป
บ่
อืม
นั่นแหละก็คือเหล็กปู
โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ดอกไม้สวรรค์ของปูก็เหมือนกัน แต่ตามหลักแล้วคือย่าจะเอาของพระอาจารย์มา ถึงแม้ว่าย่าไม่ได้มามาที่นี่ย่าอยู่ที่ตำหนักตนเอง พระอาจารย์ก็ส่งไลน์ไปให้ เขาบอกว่าย่าชอบตัวไหน เวลาเขาเขียนตั้งหลายตัวเนาะย่าก็นั่งอยู่ทีนี้ ถ้าชอบตัวไหนมันจะออกตัวนั้นมันเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเลขของปู่ของปู่หกห้าใช่ไหมย่าว่าหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกเออ
อื ม อืมครับครับครับตัว
มันก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เดียวกันเนาะ
จ้ะมันก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเหมือนกัน
อืม ครับ
นี่แหละ
เว้าเพื่อนว่านี่คือผมย่างมาไกลๆคือได้ยินข่าวว่าถูกมาแล้วหลายงวดบ่ยาที่เว้าเพื่อนว่าจะถูกต่อๆกันมานี่จักงวดยา
ถืกมาตอนไอ้ตอนระยะหลังๆนี่บ่ก็เก้างวดเก้างวดถ้าว่ามันเข้าตัวนี้ก็สิบงวด
ครับ เก้างวด โอ้ถ้าเข้างวดนี่คือสิบงวด
จ้าสิบงวด
โดยตามหลักแล้วเลขงาก็บ่ได้ให้หลายตัวก็สิให้อยู่ซ้ำนี่
ซ้ำนี่
โอ้ยมันบ่หลายตัวดอกงาไอ้ซ้ำนี่
เอาเลขมันสิออกหลายตัวอยู่บ่มันก็ออกซ้ำนี่
อืม ครับผมเรียกกันบ่ออกหลายตัวดอกแต่ว่าลางเที่ยให้ให้หลายตัวมันซื้อบ่ไหว
เออมันเปลี่ยนเงินหลายติ
เออ
เพราะว่าญา
ออกตัวเดียวเลย
คันญาสิให้เลข อันเขาเจ้าญาบ่ให้หลายเลขเพราะว่ามันเปลืองเงินมันเปลือง
ครับผมโอ้
จ้ะเอาสิละย่า
ปัจจัย
เอาถือว่า
แข็งๆโลดเรา
จ้า
เป็นโอกาสดีของ FC ที่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเว้ามาจากันครับญามื้อนี้เนาะ
จ้า
ค่ะ
แล้วจังไดก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนี่ก็ให้มีโชคมีชัย
ก็ขอให้มีบารมี
ครับผม
อืม
คิดดีทำดีแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าจะเดินทางไปไสก็ให้ได้ FC หลา
ค่ะ
ครับผมส
ยๆเออให้คน
สา
าธุ
ศรัทธาจ้า
เอาเอาของสั้นตัวเนาะญาเนาะป่านนี้ก็สิรบ
จ้าก็บ่มีหยังมีส่ำนี้ล่ะย่าก็ได้
ครับก็สิรบกวนญาซ้ำนี่ล่ะ
อืม
แต่มาตั้งแต่มามาฮอดวันที่แปดเนาะย่าก็บ่ได้หยุดได้หย่อนแต่ว่าเขาเจ้ามาหา แต่เป็นหยังย่าก็บ่เว้าให้เพิ่นไผมาจั่งซี้ก็ทำอีนี่ไม่รู้จักไอ้นี่อีโนจั่งซี้นะคือมื้อนี้เปิดใจไม่รู้เป็นหยังเพราะว่ามื้อนี้วันพระแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท่านจะอยู่กับเราตลอด
ครับ
จ้ะ
ท่านจะไม่ได้ไปไหน
ครับ
อืม
ทีนี้มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าท่านอยู่ด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นสิเว้าไทย เพิ่นบ่ได้เว้าเว้าภาษาลาวจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออมันจะเป็นลักษณะแบบจั่งซั้น
อืม
ครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นบุญของลูกของหลานจ้ะย่า
อันนี้ จะ ก็เป็นบุญของลูกของเต่าที่มารู้จักกันเนาะเออก็ยาก็บ่จักสิว่าจังใดถ้าบุญบินบารมีของเฮาก็ถ้ามันได้ถ้ามันโชคมันเข้าเฮาก็สิได้มาพ้อกันอีก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คืองวดนี้ยาบนวันจันทร์กล่าวไว้กับปู่กับย่าว่าถ้ามันเข้างวดนี้ วันที่17สิฮอดนี่ก็ย่าก็สิได้ฟ้อนรำถวายปู่ย่าพระบิดามารดาอยู่ที่ในสถานที่แห่งนี้ที่เขา
อืม
เพราะว่าเพื่อแต่เก่าแต่หลังนี่ยาจำจำความใดว่าเจ้าของมาตายอยู่นี้
อื
อืม
เออ
ม
คือว่าบ้านบ้านมันมาจมน้ำอยู่หมองนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อแม่ไปไปลงสำเภาก็คือเขาไปขายของถึงขี้เกียจไป
อืม ค่ะ
จำได้
อืม
ค่ะอืม
อืม
จำได้ว่าพ่อแม่ไปไปลงสำเภาแล้วก็ให้ลูกสาวอยู่บ้าน เราก็ทำความสะอาดทำอะไร ทีนี้มันมีน้ำขึ้นมา มันผลักไปอย่างนี้มันก็จมตายอยู่หมองนี้
ครับ
อ
เออเรื่อง
ืม
อืม
ของเรื่องก็สิได้มาสร้างถ้าบ่แม่นลูกหลานก็คงจะบ่ได้มาสร้างมันบ่
ครับผมครับอ่ะก็ชัดเจนวันนี้ก็
อืม
จำได้ว่าตายอยู่หม้องนี้
สิรบกวนย่าซ้ำนี่ล่ะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้ะ
ครับผมมื้อนี้วันศีลวันพระให้ย่าพักผ่อนสักชั่ววันนี้เนาะ
จ้า นี่ก็สิอาบน้ำแล้วก็เข้าปฏิบัติธรรมเท่านั้น
ค่ะ
ครับผมครับครับ
จ้า
ค่ะ
กะตาย่าสิอยู่หลายมื้อบ่
ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย อันนี้ย่าบ่จำกัด เพราะว่าถ้าอยากกลับกลับปั๊บปั๊บ
อืม
ถ้าบ่อยากเมื่อก็อยู่ซ้ำบ้านเจ้าของซ้ำอยู่
อืม
ค่ะ
ซ้ำซ้ำอยู่เฮือนเจ้าของว่าซั่นต่อ
คือ ครับผม
ค่ะค่ะย่า
อยู่แบบสบายใจตัวนี้เนาะ
มันสิเป็น จ้าอยู่แบบ
ค่ะ
อืม
สบายสบายบ่เป็นห่วงบ่กังวลอีหยัง
ครับผม
ค่ะ
เออ
ก็ถึงวาระมาโปรดมาผายลูกหลานล่ะย่าลูกว่าเนาะ
จ้า นั่นล่ะ มันหอดเวลาแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าญาทำนายไว้ว่าวัดดอนป่ากล้วยเราลำบากตากตำตั้งแต่เฮ็ดมาตั้งแต่สร้างมาญาโอ้ย แบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างผลสุดท้ายญาก็เลยวางสีปูญาแม่ญาทวดก็ดีญานาคีก็ว่าพศหกห้าจะเจริญรุ่งเรืองจะมีคนมาช่วย
ค่ะ
หกหกห้ากำลังได้สองหมื่นได้ยินข่าวไปก็คือกระโคมแม่นบอ
ค่ะ
แต่ว่าหกหกหกนี้พุ่งแรง ถ้าเบิงถ้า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 ติดตามมาเบิงเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าในจิตของยาว่าจังไหนมันเป็นจังสั่น
ครับ
อืม
อ่า
อืม
ก็ให้ติดตามเบิง
ครับผม
มันเป็นคือจังยาวาบอก็เบิงตอนนี้ก็คือพระอาจารย์หลานของปู่เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาทำมาสร้างนำ
ค่ะ
ยาก็ได้มาร่วมกิจกรรมแม่นบ่มีมี
ค่ะ
ครับผม
เล็กมีน้อยอะไรก็แล้วแต่ช่วยกันมา
ครับ
ยาก็มีแต่สาธุนำพอที่จะช่วยได้ยาก็ช่วย พอทำเองยาก็ทำมันเป็นจัง
ค่ะ
อืม
ซี่
ค่ะ
ตลอด
ครับ
แต่กี้โอ้ยโลกลุงลั่งมีแต่อันกอไผ่นี่ มันเข้าบ่ได้เด้
ครับ
ค่ะ
พากันทางแล้วก็ตัดเฮ็ด อันนี้เฮ็ดโค้งย่างอ้อมจงกรมแม่นบ่
ครับ
อืม
อันมองยกซิมตัวนี้มีแต่อันอิหยังต้นน้ำกระเจียวแหมดุดก็
อืม
ครับ
บ่ได้
อืม
อืม
แต่ผู้ใดมาตัดฮู้บ่ตัดใต้แล้วสองศพอืม
อืม
คนที่มาร่วมด้วยกันนะมีบ้านศรีเจริญ
อืม
ทีนี้ย่าก็เลยสิตัดสิขึ้นกกใหม่ย่าขึ้นเองเด้
ครับ
อืม
ต้องตัดเองในโบสถ์ในหยังก็คือกันตัดเองอืมแต่พอเสื้อก็ถามพระอาจารย์เบิ่ง
ครับ ครับ
อืม
เพิ่นว่าโอ
เออ้สาธุสาธุ
ยจ้าสาธุเออคันเว้าเด็กน้อยเด็กนี้ยังจำนี้เนาะออกใหม่ก็สร้างคนทางบ้าน คนที่เพิ่นบ่ได้ลูกนะคือนางอ่อนนี่อยู่ไอ้ <coughs> หนองคายบ่แต่งงานยี่สิบปีไม่ได้ลูกนะ เพิ่นมาขอนำยายาว่าอีนางต้องได้ลูกผู้ชายปัญญาบ้านบัดรุ่นอุ้มลูกมาให้ยาผูกแขนให้ได้ผู้ชายอีหลี
อืม
อืมอันนี้คือความศรัทธา
อืม
ควรจำมั่มลูกควรนะ
และความเชื่อเนาะความเชื่อของเขา
อืม
เด็กหน่อยเด็กย่างมีแต่หลานยาเป็นพันๆคนไปละ
โชคดี
จ้า
ค่ะ
แห้ง
จ้าจ้ามีหยังกะ
ร่างกายแข็งแรงสุด
ครับ
โอกาสหน้าถ้ายาได้อยู่ก็สิได้บอกแนวทางจ้า
ครับผม
จ้ะ
จ้า
อาจสิได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ที่ตัว
สาธุค่ะ
จ้าจ้า
ยา